กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิว skin mythic กระบอกใหม่ล่าสุดของตัวเกมของผมที่มาพร้อมกับปืนใหม่ประจำซีซั่นนี้กับปืน FFAR1 เอาล่ะเราก็มาดูก่อนว่าในส่วนของ Mythic FFAR 1 นี้ใน Lucky Draw ตัวใหม่จะมีของรางวัลอะไรน่าสนใจและตัวปืนนี้เนี่ยจะ OP มากขนาดไหนแล้วก็มาดูกันเลย โดยสำหรับใน Lucky Draw ใหม่ mythic ในคราวนี้ผมก็เป็นของปืนใหม่ FFAR1 นี้บอกเลยรูปลักษณ์ของตัวปืนนะผม หลุดมาจากโลก Final Fantasy แน่เลยผมสไตล์ปืนนี่เท่มากและที่สำคัญตัวปืนนะผมมี Secret ความลับแอบซ่อนอยู่ด้วยแล้วก็จะมาเฉลยในส่วนของความลับของตัวปืน skin ใหม่นี้ว่าจะมีอะไรกันบ้างนะ ในฝั่งของตัวละครตัวใหม่ผมก็จะเป็นตัวละครคูจิผมนี่ Fate Shadow ซึ่งตัวละครตัวนี้ผมก็มีฉายาของเขาด้วยผมฉายาของเขาคือเทพนินจาผมในตำนาน โดยในส่วนของเนื้อเรื่องเขาผมก็คือเป็นนินจาอันดับหนึ่งแห่งตระกูลนะผมเป็น number one เลยนักฆ่าในเงามืดนะผมมีอาวุธประจำตัวผมก็คือตัว Bright Blade ดาบ FFAR1 Mythic นั่นเองผมซึ่งได้รับมาจากองค์กร เพื่อเอามาต่อสู้กับเหล่าร้ายอีกทีหนึ่งนะก็เรียกดาบนี้ไม่ใช่แค่ดาบธรรมดาผมเพราะว่ามันคือดาบที่สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นปืนได้ด้วย โดยของรางวัลที่น่าสนใจใน Lucky Draw นี้ผมแน่นอนอยู่แล้วครับผมอันดับหนึ่งเลยก็คือของ mythic ครับผมของปืน FFAR1 skin ใหม่ที่เรียกได้ว่า skin แม่งโคตร OP ในเรื่องของ size dot ลองลงมาตัวละครตัวใหม่แน่นอนอยู่แล้วผมแบบเท่ๆซึ่งนอกจากในส่วนของรางวัลหลักทั้งสองอย่างนี้แล้วดาวนี้มีของอื่นน่าสนเยอะมากครับผม ยกตัวอย่างเช่น ชิ้นแรกเลยผมกับดาบใหม่ผม Sword Bright Blade นี่อาวุธ melee ก็มาผมคราวนี้อยู่ในระดับ epic ซึ่งอันนี้แหละคือหนึ่งในของที่เป็นความลับ Easter egg ที่จะเกี่ยวข้องกับในส่วนของตัวปืน FFAR1 ด้วยซึ่งใครอยากรู้ก็เดี๋ยวจะมีอธิบายไว้ในคลิปให้นะ ชิ้นถัดมา ระเบิด Contact Grenade นะผมแบบ Legend 2ชิ้นแล้วนะที่น่าสนใจผมชิ้นที่ 3 ถ้า Demon Slayer ผมแบบโคตรเท่หูนี่อาชูล่าฟันโจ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 เรียกได้ว่าเป็น emote ที่เท่มากอีกอันหนึ่งเลยผมในตัวเกมนะ ชิ้นต่อมาผมชาม Legend Wingsuit ระดับ epic สำหรับคนที่ยังไม่เคยมีก็มาเปิดหากันได้ skin ของปืน M21 EBR ผมซึ่งเท่มาก โอ้โห ลืมภาพลักษณ์ของ M21 EBR ที่เป็นตัวเก่าๆไปได้เลยผม ถัดมากับ skin ปืน Shorty แล้วก็จบด้วยในส่วนของตัว Calling Card Legend ไปเพราะฉะนั้นผมเราก็ไปเปิดกันดีกว่าผมเริ่มต้นครั้งแรกอยู่ที่ 25 CP ผม มาเป็นโอ้โห Easy ผม ของ Legend ชิ้นแรกเลยกับตัวระเบิดเนี่ย สังเกตว่าโอกาสออกง่ายอยู่นะ ใครที่อยากจะวัดดวงของผมก็ยังคงแนะนำเหมือนเดิมว่าลองกดดูประมาณ 4 ถึง 7 ถึง 8 ครั้ง ตามแต่ CP ที่แต่ละคนมีผม มีโอกาสได้แน่นอน อยู่ที่ดวงของแต่ละคนล้วนในการเปิดนะ มาแล้วผม ถ้า Demon Slayer ผมแบบเฟียวๆลำนี่ฟันท่าอสูร เข้ากับช่วงนี้ดี ไปครั้งที่ 4 ของเรา 240 CP เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงกลายเป็น ตัว Legend Calling Card ผม แล้วก็ครั้งที่ 5 ครึ่งทางของเราแล้วผมมาเป็นตัว Wingsuit ครั้งที่ 6 690ครับผมมาเป็น ปืน Shorty ไหลไปยาวๆผมครั้งที่ 7 1,290 มาเป็นM21 EBR ผมแบบลายใหม่โคตรเท่ ครั้งที่ 8นะผมเหลืออีก 3 ชิ้นมาเป็นดาบครับผม Bright Blade ครั้งที่ 9 นี่ตัวละครแน่เลย ชัวร์นั่นไงตัวละครนะผมฟูจิครับผมแบบเท่ๆนินจาในตำนาน แล้วก็ครั้งสุดท้ายผม กดแบบกรณีการันตีครับผมอยู่ที่ 4,600 ด้วยกันนะผมในส่วนของครั้งที่ 10 นั่นเอง ก็มาแล้วผมกับในส่วนของ skin mythic ประจำซีซั่นนี้ของปืน FFAR1 นี่บอกเลยว่าสวยงาม โคตรเท่ผมเป็นปืน AI นั่นเองครับผมดูสไตล์แบบอนาคตหน่อย แต่ที่สำคัญ มีอัปเกรดได้ด้วย เพราะว่าเป็น skin ระดับ mythic นะ และก็ในตอนนี้ผมตัวเกมก็จะมีอีเวนต์พิเศษให้ด้วยสำหรับคนที่ปลดล็อกปืน FFAR1 ได้ครับผม ก็จะได้ในส่วนของตัวบัตรอัปเกรดฟรีอีก 270 ใบ ซึ่ง 270 ใบนี่เกือบได้เลเวล 2 ฟรีแล้วนะ เพิ่มอีกนิดนึงนี่คือไปเลเวล 2 เลเวล 3 ได้เลยผม ถือว่าเกมนี้ก็ใจป้ำเหมือนกันนะ แจกแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะสำหรับคนที่ปลดล็อกปืนแล้ว โดยในส่วนของบัตรอัปเกรดตัวปืนนะผมก็จะปลดล็อกให้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ได้ในส่วนของตัว skin mythic มา ผมก็สามารถมาซื้อกันได้ผม ซึ่งตัวปืนก็จะมีเลเวลสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 5 เลเวลด้วยกันในการปลดล็อกนะ โดยการอัปเกรดที่เลเวล 1 เพิ่มของแต่งใหม่ให้กับตัวปืนนะสังเกตว่าพอใส่ของแต่งใหม่ปุ๊บรูปลักษณ์ตัวปืนก็จะเปลี่ยนแปลงไปผม แล้วก็มีพวกของรางวัลเสริม เลเวล2เปลี่ยนเอฟเฟกต์การ kill ครับผม เวลา kill ก็จะมีดาบปักไปที่ตัวศัตรูแล้วก็ของรางวัลที่เป็น charm เลเวล3เพิ่มเอฟเฟกต์แบบพิเศษผมที่เป็นพวกตัว side dot ให้กับตัวปืน แล้วก็ของรางวัลเวลาได้พวกท่า Achievement Kill Feed First Blood กรอบโปรไฟล์ เลเวล4เพิ่มเอฟเฟกต์เลเซอร์กระแสงของลำกระสุนของตัวปืนนะผมให้มีความสวยงามมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ย เวลายิงเลยแบบเปี้ยวเปี้ยวเปี้ยวเป็นสไตล์ AI แล้วก็เป็น kill feed ที่เป็นตัวบอร์ด เลเวล5เลเวลสุดท้ายผมปลดล็อกในส่วนของตัว Achievement ความลับของตัวปืนเมื่อใช้งานคู่กับตัวดาบ Bright Blade และก็พวกการปลดล็อกขั้นพื้นฐานของตัว mythic เมื่อเลเวลเต็มที่สามารถแชร์ให้เพื่อนได้กรอบโปรไฟล์แบบพิเศษ โดยสำหรับการอัปเกรดเลเวลผมจากเลเวล1 0 ถึงเลเวล5เนี่ยใช้อยู่ที่ 1,975 ใบในการอัปเกรด ก็แนะนำว่าค่อยๆเปิดเก็บไปก็ได้ผมเพราะว่าบัตรพวกนี้เนี่ยก็คือค่อยๆเก็บได้นั่นเองผมไม่ต้องซีเรียสแบบเปิดทีเดียวนะแต่เกิดว่าใครที่แบบอยากจะได้แบบเอฟเฟกต์แบบจุใจ ก็จัดเลยผมเปิดทีเดียวเลยก็ได้นะ 1,900 กว่าใบนะ โมเดลในล็อบบี้เรียกได้ว่าตัวละครของผมอย่างเท่เลย สมแล้วผมเป็นนินจาอันดับหนึ่งครับผมเป็นนินจาในตำนานเทพซ่า โมเดลตัวปืนนี่เอาจริงเขาบอกว่าตัวปืนเนี่ยไม่ต้องอัปเกรดผมปืนมันก็เท่โคตรๆแล้วแต่ถ้าเกิดอยากให้สุดแนะนำให้อัปเกรดให้เต็มเลเวล5เลยผมสุดจัดบอกเลยเอฟเฟกต์นี่มาเต็ม และในส่วนของโมเดลในหน้าล็อบบี้ gameplay ผม เอฟเฟกต์ท่า cutscene นี่คือแบบว่าโคตรเจ๋งนี่ปืนระเบิดมาผมกลายเป็นตัวดาบแล้วก็ฟันผ่ามิติโอ้โหบอกเลยว่า เท่จัดสมแล้วผมที่เป็นดาบปืนครับผมเป็นดาบก็ได้เป็นปืนก็ดีฟันก็ดียิงก็ได้เรียกว่าอลังการจัดๆเลย นี่แบบเลยว่าโคตรเฟี้ยว แล้วก็อย่างถัดมาผมที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของปืนกระบอกนี้เลยก็ได้ นั่นก็คือในส่วนของตัว side dot โอ้โห dot แบบนี้แม่งโคตรโกง นี่แหละผมสุดยอดของ dot OP ซึ่งในส่วนของตัว dot ตัวปืนจะมีให้ปรับได้ถึง 3 รูปแบบ อันนี้ก็เป็นรูปแบบแบบปกติทั่วไปผมเป็นรูปแบบที่1ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ถัดมากับฟอร์มรูปแบบที่2สังเกตว่าคราวนี้ตัวปืนมันก็จะมีรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปอีกครับผมเหมือนกับมีการติดเกราะเพิ่มขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งก็จะปลดล็อกที่เลเวล3นะในส่วนของขั้นการอัปเกรด ขั้นนี้ตัว side dot ของผมเวลาสังเกตว่ากล้องมันจะขยายมากขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย แล้วก็จะมีในส่วนของตัวการโฟกัสเล็งนะผมให้เหมือนกับจุดศูนย์กลางเนี่ยมันดูโฟกัสได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึงก็เป็นเลเวล3นะในส่วนของการอัปเกรด แล้วก็ถึงฟอร์มที่3ครับผมฟอร์มนี้เรียกได้ว่าตัวปืนนี้ก็จะเป็นการประกอบครบนะเหมือนกับเป็นตัวปืนที่ติดลำกล้องตัวดาบครับผมในส่วนของตัว side dot นี้มันก็จะเป็นตัว side dot ที่มีขนาดเล็ก แล้วก็มีจุดเหมือนกับซ้ายขวาเป็นตัวโฟกัสง่ายขึ้นเรียกว่าอันนี้น่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้ว ในเรื่องของการมองเห็นผมก็จะเป็นการปลดล็อกข้างที่เลเวล5ของตัวปืนนะ แล้วก็ถัดมาในส่วนของตัวอาวุธ melee ชิ้นใหม่ในดอนี้ผมกับตัวดาบ Bright Blade ซึ่งก็จะมีความลับอยู่ก็คือถ้าเกิดว่าใช้กับตัวปืนปลดล็อกที่เลเวล5แล้วคู่กับดาบปุ๊บเวลาสับดาบปุ๊บนี่ มันจะดึงมาจากตัวปืนเลยผม อันนี้คือเห็นแบบชัดๆเลยว่าเฟี้ยวจัด พอเวลาไม่ใช้งานปุ๊บผมดาบมันก็จะเสียบกลับไปที่ตัวปืนนะก็คือแบบเท่ๆเลยผมเอาตัวปืนนี่กลายเป็นปลอกดาบเลยนั่นเองนะ แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่แบบไม่ได้อัปเกรดมาเนี่ยเวลาแอนิเมชันนะผมมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ โดยในส่วนความสามารถของเจ้าอาวุธดาบใหม่นี้ผมเรียกได้ว่า movement animation ของมันเนี่ยโคตรโกง เพราะว่าเวลาฟันผมตึ๊บตึ๊บสังเกตไหม ตึ๊บตึ๊บมันจะมี2 hitbox ครับผม คือ OP มากแล้วก็การโจมตีไกลกว่าอาวุธ melee ประเภทอื่นเล็กน้อยครับผม เนี่ยนึกสภาพปกติเวลาฟันเนะฮิตแรกโอเคฮิตแรกฟันโดนปุ๊บก็ตายใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าถ้าฮิตแรกเราฟันวืดใช่ไหมฮิตที่2เนี่ยโดนศัตรู ก็ถือว่าศัตรูก็จะตายด้วยเหมือนกันนะผมนี่ฮิตที่2อ่ะฟันฮิตแรกไม่โดนปุ๊บฮิตที่2โดนฟัน ฟันฮิตแรกไม่โดนไม่เป็นไรฮิตที่2โดนฟันปุ๊บเนี่ยคือแบบ โคตรโกง ถือว่าอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งอาวุธตัวท็อป melee ที่แบบ OP มากอีกชิ้นหนึ่งของเกมนี้เลยแนะนำว่าไม่ควรพลาดผม อย่างน้อยๆสายงบน้อยควรจะเก็บดาบตัวนี้ไว้นะเพราะว่าดาบแม่งดีจริงครับผมโกงมากและระยะรัศมีการฟันเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลเลยนะ และสำหรับเอฟเฟกต์เมื่อทำการฆ่าศัตรูได้ด้วยปืนกระบอกนี้ก็สำหรับคนที่อัปเกรดมาแล้วผมนี่มันก็จะเป็นเหมือนกับตัวดาบปักมาที่ศัตรู ให้หายไปเวลายิ่งฆ่าเยอะขึ้น stack เยอะขึ้นจำนวนของตัวดาบครับผมมันก็จะยิ่งมีการปรากฏเยอะขึ้นนั่นเองผมสูงสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ 3-4 ดาบด้วยกันนะ ก็เพราะฉะนั้นยิ่งฆ่าเยอะผมก็ยิ่งสวยงามนะ แล้วก็ถัดมากับของใหม่อีกชิ้นหนึ่งครับผมกับในส่วนของตัวระเบิด Legend ตัวใหม่ เอฟเฟกต์ครับผมนี่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยผม ปึ๊บสวยๆเวลาโยนไปก็จะมีเอฟเฟกต์ประมาณนี้เลยบึ้มมากลายเป็นเอฟเฟกต์ที่เหมือนกับตัวปืนนะ สรุปสำหรับ Lucky Draw ใหม่ล่าสุดของปืน FFAR 1 mythic ครับผมเรียกได้ว่า โอ้โหตัวปืนนี่คือไม่ต้องพูดนะผมสวยจัดเอฟเฟกต์ดีการใช้งานดีเยี่ยมแล้วก็เป็นปืนที่เรียกว่าถ้าเกิดว่าไม่โดนแบนนะผมเพราะว่ามันเป็นปืนใหม่เนี่ยเราก็น่าจะเห็นนักแข่งหลายคนนะผมใช้ในเรื่องของ gameplay การแข่งขันมาแล้วแต่อย่างที่รู้ว่าเวลาแข่งนะผมมันจะแบน patch อยู่ประมาณ2 patch ก็คือพวกปืนใหม่ที่มาภายใน2 patch แรกเนี่ยก็คือจะโดนแบนและนาวห้ามใช้ในการแข่งเพราะว่ามันยังปรับสมดุลไม่เสร็จนั่นเองครับผม นอกจากในเรื่องของตัวปืนจะดีแล้วตัวละครเท่แล้วของรางวัลที่อยู่ในดอผมไม่ว่าจะเป็นพวกระเบิด Legend ตัวใหม่หรือดาบโกง เรียกว่าดาบธรรมดาไม่พอดาบโกงครับผม ดาบโกง อยู่ในดอนี้
Friendly Shock
ด้วยก็ถือว่าใครที่แบบงบน้อยก็มีโอกาสสุ่มได้ของดีๆติดไม้ติดมือไปแบบแน่นอนเลยนั่นเอง สรุปเลยผมว่าเป็นอีกหนึ่ง lucky draw ที่แนะนำให้เปิดเพราะปกติเนี่ย lucky draw mythic เนี่ยเปิดมันคุ้มอยู่แล้วผม เพราะว่าถึงแม้ว่าคุณจะดวงเกลือครับผม อาจจะไม่ออกปืนหรือออกปืนการันตี ก็ยังมีโอกาสที่จะได้ของอื่นๆที่อยู่ใน draw เนี่ยส่วนใหญ่ของใน draw เนี่ยมันจะดีประมาณ 2-3 ชิ้นด้วยกันนะผม ยังไงก็คุ้มแน่นอนนะสำหรับคนที่เปิดหาผมประมาณ 4 ถึง 6 ถึง 7 ครั้ง แต่อันนี้ต้องย้ำว่ามันก็อยู่ที่ดวงแต่ละคนในการเปิดด้วยผม คนดวงดี อย่างที่ลิงบอกเสมอเกมเนี้ยไม่มีล็อก rate ถ้าคนมันจะได้ผมกดครั้งเดียวมันก็ได้นะ <laughs> ในส่วนของปืนใหม่หรือว่าตัวละครใหม่ที่อยากได้ก็เหมือนเดิมสำหรับคนที่อยากจะเปิดหาพี่ลิงก็ขอให้กำลังใจทุกคนผมโชคดีในการเปิดให้ได้ไวๆนั่นเอง
Friendly Shock RC is ready. Team Deathmatch.
ก่อนจากกันไปผมนะแล้วก็ไปลุย gameplay ในการเล่นกันนิดนึง ต้องบอกเลยว่าตัว FFAR 1 นี่คือโหดมากครับผม ดีเลยนะ เป็นปืนที่โอเคเลยผม เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ย อย่างที่ทุกคนรู้ว่า meta ส่วนใหญ่ผมมันก็จะลุยระยะกลางกันค่อนข้างเยอะ <laughs> ปืนระยะไกลนี่ก็น้อยน้อยไปมากๆเลยผม ส่วนใหญ่ก็เน้นยิงระยะกลางเนี่ย ซึ่งปืนนี้ จุดเด่นของมันก็คือระยะกลางอยู่แล้วโอ้แต่ถ้าเกิดว่ามาเยอะขนาดนี้ก็เอาไม่ลงนะ <laughs> 5 ตัวเมื่อกี้ โอ้โห ยิงไม่ทันกันเลยทีเดียวเชียวผม อุ้ยไม่ไหวแล้วเพื่อน ยังไงโอเค แล้วที่สำคัญนะผม เนี่ยอีกหนึ่งอย่างที่แนะนำว่าควรจะเปิดหาพวก mythic ก็คือ sight dot นั่นแหละไอ้พวกจุดการมองเห็นนี่ดีมากครับผม เนี่ยปืนมันแบบสมแล้วผมเป็นพวก skin ตระกูล mythic มันต้องอย่างเงี้ยแหละ จุดมันจะต้องโกงๆเงี้ยเวลาเล่นนะผมมันก็จะแอบแบบนิดนึงนะสร้างความได้เปรียบ gameplay หน่อยนะ เพราะว่าเราจะได้ประหยัดไม่ต้องใส่พวก red dot อะไรพวกนี้เข้ามาผมนี่แต่ว่าซ้ายเปิดโลกนี้ก็เสร็จเลยครับเอาโอ้โหวิ่งเข้ามาแบบไม่ดูไม่เกรงใจกันเลย ก็แตกไปเลยครับ โอเค damage ไม่แย่ผมกระสุนประมาณ 4-5 นัดนะในระยะนี้ผมใช้ได้ใช้ได้ แต่ว่าก็ขอเก็บหลังหน่อยแล้วกันนะไหนๆหลังก็เปิดอยู่ เอาชัวร์ๆปักกันหลังไว้ก่อนโอเค สแกนรถถัง 20 คิวแล้วผมไปครึ่งทางแล้วนะ โอ้โห เพื่อนเราแม่งตั้งป้อมเดือดมาก ตามรถไปเลยแล้วกัน จ้าเอ๋ เจ้าน้องหมวกแดง เอ้ย โอ้โห ลูกหมด เพื่อน โอเคมันถอย มาดิครับ ก็แตกไปดีครับอีกหนึ่ง ปล่อยหมาไปกัด หมา โอ้โหเพื่อยิงไม่ทันเพื่อนรัด โอ้โห เยอะ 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 หมาไม่ทัน หมาเข้าไม่ถึง แต่ไม่เป็นไร เคลียร์ให้หมาแทน headshot ไปด้วยดิ เอาดิครับ ก็มาดิครับ หลังรถ หลังรถก็มาดิ หลังรถก็มาดิครับ เนี่ย คือมันลั่นเร็วมากครับผม มันเป็นปืนที่แบบ ไม่เป็นไร ลูกหมดก็ไม่เป็นไร ก็เอาดาบฟันก็ได้ครับผม บอกเลยว่า ปืนโกงไม่พอ เอาดาบโกงด้วย เอานิ่ง นิ่ง นิ่ง นิ่งนี้ก็เสร็จดีครับ อีก2คิว ท้อแล้วท้อ เข้าใจว่าท้อผม แต่อย่ายอมแพ้ เกมยังไม่จบ โอ้โห แล้ว กำลังจะเข้าไปฟันหลังเลยผม ก็ประมาณนี้ผมเรียกได้ว่าปืนเท่สวยโกงแล้ว ดาบแม่งโกงกว่าอีก และเพื่อนๆนะผมคิดเห็นไงกันบ้างเกี่ยวกับในส่วนของปืน mythic ใหม่ล่าสุดนะผมก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้ description นั่นเองนะ และถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ตามกันได้นะครับผมทางในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ